สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีโอ้โหวันนี้เข้ากันมารัวๆนะมันโอ้โห ไม่ได้ยินเสียงด็อกเตอร์นานเลยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวนี่เสียงผมยังไม่สมบูรณ์นะยังแหบๆนิดหนึ่ง นะเสียงยังไม่สมบูรณ์นะครับเพราะว่า เนี่ยหน้าตาดำคล้ำนะฮะ ไปสงกรานต์ที่เพชรบูรณ์มา สิบวันโอ้โหท่านผู้ชม กลางวันนี่สี่สิบสอง สี่สิบสามถึงสี่สิบห้าก็มี กลางคืนนี่นะฮะดูประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบหก อากาศมันเปลี่ยนนะ ลูกหลานนะครับกระจองงแงกันนะครับเป็นไข้กัน แต่มันก็สนุกสนานนะบรรยากาศวันหยุดยาว ฮะอ่ะมาเรื่องต่อไป นะครับช่วงนี้ มีการสอบ นักเรียนในสิบจำนวนมาก นะครับหลายรุ่น นะฮะก็มีน้องๆก็สอบถามมาว่า แล้วการยื่นอุทธรณ์เนี่ยจะยื่นอุทธรณ์ตอนไหน เอนะครับ การสอบนักเรียนในสิบเนี่ย อ่ะผมอธิบายเลยมันสอนหนังสือเลย ประกาศรับสมัครนักเรียนในสิบ ถือเป็นคำสั่งทางปกครองทั่วไป ถือเป็นคำสั่งทางปกครองทั่วไปที่ยังไม่ผูกพัน นะ ทีนี้พอท่านเข้ามาสมัครปั๊บอ่าท่านเกิดสิทธิ์ สิทธิ์ของท่านก็จะเดินกันไปนะครับ พี่นับถือพระอะไรครับ <laughs> ผมนับถือหลวงพ่อโสธร ครับหลวงพ่อโสธรนะครับ ทำไมเหรอจะมีอะไรมาฝากเหรอ นะ ห้ามเกิน สามพัน บาทนะ นั้นเดี๋ยวจะเป็นเรื่องของการรับสิน <laughs> นะนับถือ หลวงพ่อโสธรนะครับ สวัสดีอาจารย์บรรพตด้วยนะครับนะที่แนะนำ นะครับให้คนอื่นนะครับเข้ามาใช้บริการ นะครับมาสนับสนุนมาฟังรายการจากชื่น ช่องของนิติกรสำนักงานชาติเอามาเรื่องของนักเรียนสิบต่อ พอเด็กๆทั้งหลายนะครับพอน้องๆนี่นะครับยื่นสมัคร พอสมัครปั๊บนี่นะฮะ หมายความว่าท่านสมัครใจเข้าไปอยู่ภายใต้คำสั่งทางปกครองทั่วไปแล้ว นะครับ ดังนั้น ประการแรก หมายความ ครับผมอยู่ที่สำนักงานกฎหมายและคดีสำนักงานแห่งชาตินะครับกองคดีปกครองนะฮะ ทำหน้างานคดีปกครองนะครับ นะ ก็หมายความว่า ท่านเองนั้นสมัครใจเข้ามา ซึ่งในระเบียบในประกาศนั้นจะกำหนดหลักเกณฑ์เงื่อนไขไว้นะครับค่อนข้างที่จะนะประกาศให้รู้เลยนะครับว่า ต้องทำอะไรบ้างหน้าที่ของฝ่ายจัดการสอบ มีอะไรบ้าง นะครับหน้าที่ของ พวกท่าน ที่สมัครเป็นนักเรียนสิบเนี่ย มีอะไรบ้าง ทุกคนต้องรู้ในอำนาจหน้าที่เพราะกฎหมายปกครองถือว่า กฎหมายที่นะครับเป็นกฎหมายที่ให้อำนาจรัฐ นะครับดำเนินการ กำหนดเงื่อนไขหลักเกณฑ์ ในการที่จะ ดำเนินการ สอบเป็นนักเรียนในสิบ คุณเอกชัยถามว่าพี่เข้าเป็นนิติกรเมื่อปีเท่าไหร่ผมเป็นนิติกรในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับรุ่น เจ็ดพันทับหนึ่ง นะฮะ สอบได้นะครับสายนิติกร นะครับแล้วก็ ทำงานมาเรื่อยๆ ปีห้าห้า อันนี้ เอ่อก็หกเจ็ดอะ กี่ปีแล้วฮะเนี่ย สิบเอ็ดปีแล้วครับสิบเอ็ดปี นะครับเป็นนิติกรสิบเอ็ดปี นะครับก็ระหว่างนั้นก็จบด็อกเตอร์เมื่อตอนปีห้าเก้า นะครับจบด็อกเตอร์กฎหมายกฎหมายมหาชนรามคำแหง นะฮะ พี่มีประสบการณ์เหลือเชื่อกับหลวงพ่อโสธรไหม โอ้นี่มาสายมูเนี่ยเนี่ย <laughs> สายมูเลยเดี๋ยวว่ากันทีหลังเอาเรื่องนี้ก่อนนะครับมีผู้ชมเนี่ยอยากอยากรู้อ่ะพอเราสมัครเข้ามาแล้วเนี่ยฮะประการแรกเลยนะครับเราต้องดำเนินงานภายใต้กรอบและเงื่อนไข ที่ทางด้านของ เอ่อ ตำรวจนั้นนะครับ ประกาศเงื่อนไขหลักเกณฑ์ นะครับพอท่านกรอกเสร็จแล้วต่อไปท่านก็เป็นไงฮะมาสอบข้อเขียน พอสอบข้อเขียนผ่าน นะครับและมีการประกาศผล การประกาศผลนี้นะท่านผู้ชมครับ จะไม่มีการ ประกาศคะแนน แต่จะมีการ ประกาศรายชื่อผู้ที่ผ่าน การสอบ เอ่อข้อเขียน เพื่อเข้าไปสู่กระบวนการ ที่สองต่อไปคือครับรายงานตัว นะครับตรวจสอบประวัติ นะเสร็จแล้ว นะฮะก็ไปเรื่องของกระบวนการสอบ สอบพละสอบสัมภาษณ์ตรวจร่างกาย นะฮะบุคลิกอะไรขั้นตอนทุกอย่าง นะนี่คือกระบวนการ ส่วนการจะยื่นอุทธรณ์นั้นจะยื่นเมื่อไหร่ นะครับก็ต้องดูที่ว่าโปรเซสหรือขั้นตอนที่ท่านถูกปรับตก คืออะไร แต่ถ้าตกข้อเขียนนะฮะ ท่านไม่ต้องอุทธรณ์เพราะว่า ข้อเขียนมันเป็นหลักความสามารถล้วนๆถ้าคุณทำไม่ได้ ก็ก็ตกแต่ถ้าคุณมั่นใจคุณทำได้แต่ขอตรวจขออุทธรณ์ได้ขอตรวจสอบได้แต่ส่วนใหญ่ถ้าตกข้อเขียนเนี่ย เขาจะไม่มีการอุทธรณ์กัน เขาจะอุทธรณ์เมื่อมีการหนึ่ง ตกสัมภาษณ์ นะตกเรื่องของ บุคลิกลักษณะ ความประพฤติเสื่อมเสีย นะครับโรคตัวโรค นะพวกนี้จะมีการยื่นอุทธรณ์กัน แต่ถ้าเป็นวิ่งว่ายน้ำวิ่งนะครับ ต่ำกว่าเวลาหรือเข้าเข้าเส้นชัยช้ากว่าเวลาอันนี้เป็นเรื่องของกายภาพที่เห็นแน่ชัดเลยนะครับว่าท่านเองนั้นนะครับไม่ผ่านการวิ่ง นะครับได้คะแนนเท่าไหร่ติดลบก็ก็ว่ากันไปนะครับ วิทยานิพนธ์รามเขาว่าโหดมากจริงไหมครับ พี่โยถาม อืม ยากนะ มันคือ วิทยานิพนธ์นี่นะฮะมันมันมีหลายปัจจัยหลายอย่างที่จะทำให้เราสำสำเร็จหนึ่ง นะ ทั้งอาจารย์ที่ปรึกษา นะครับตัวเราด้วย นะประสบการณ์บางทีคือปริญญาตรีนี่ไม่เคยทำงานนิพนธ์มานะฮะพอเรามาเป็น มาเรียนแล้วก็ทำวิทยานิพนธ์นะฮะถ้าเราไม่เคยไม่มีประสบการณ์นะครับไม่ฝึกไม่อะไรเนี่ยก็ยากทีเดียวกันโหดคือโหดคืออาจารย์ไม่ค่อยพอ อาจารย์มีไม่พอ <laughs> นะก็เลยให้เด็กไปทำสารนิพนธ์สารสารนิพนธ์นี่ผมมองว่ามัน มันยัง เกรดยังไม่ถึงนะ ของผมเองเนี่ยตอนปริญญาปริญญาโทเนี่ยผมทำวิทยานิพนธ์ ปริญญาเอกก็ทำดุษฎีนิพนธ์ นะครับ นะก็ทำในตนเองล้วนๆเลยนะฮะ หลักความสามารถเพียวๆเลยปริญญาเอกยากมาก นะรุ่นผมนะครับเรียนประมาณ เกือบสามสิบคนนะฮะ ในในสาขานิติศาสตร์นะ จบ นะครับในระยะเวลาหกปีเนี่ย มีไม่ถึงห้าคน ท่านลองดูสิครับว่าโหดไม่โหดนะฮะ ที่เหลือคือต้องต่อเวลาอีกนะฮะ เป็นพนักงานสอบสวนต้องทราบกฎหมายตัวไหนบ้างครับนอกจากวิอาญาอาญาจราจร โอ้ พนักงานสอบสวนนี่นะครับก็ต้องดูนะครับว่าพรบไหนที่มีโทษทางอาญา นะครับ พระราชบัญญัติฉบับใดที่มีโทษทางอาญา นั้น นะครับจะเข้าสู่กระบวนการของพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีอาญา นะครับนำเรื่องนะครับนำคดีให้อัยการฟ้องนะครับเพื่อพิพากษาไป นะถ้ามันมีโทษทางอาญาเข้ามาเมื่อไหร่ปั๊บนั่นแหละครับพนักงานสอบสวนต้องรู้พรบที่มีโทษทางอาญานะฮะ คุณอึ้งยงคุณอึ้งนะครับสวัสดีครับ โดนคดีทำร้ายร่างกายสิ้นสุดแล้วไม่ได้โดนจำคุกเป็นตำรวจได้ไหม เอ่อคดีทำร้ายร่างกายนะครับคุณ คุณโบ๊ทเนี่ยอายุเท่าไหร่นะตอนที่ที่ก่อเหตุมีเหตุนะฮะอายุเท่าไหร่ครับ ถ้าเป็นเยาวชนก็ยังพอมีสิทธิ์ นะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องของ ผู้ใหญ่แล้วนะครับก็ต้องดูเคส by เคสนะฮะ ไม่แน่นอนนะครับเคส by เคสนะครับ
ทำไมถูกหวยไม่ตามคิวนะไอ้
เดี๋ยวนี้ให้ออกให้พักราชการต้องรอความเห็นคณะกรรมการสอบสวนแล้วหรือครับ
คนรอคิวรออยู่
เอ่อ เอกสิทธิ์อำนาจของการให้ออกจากราชการพักราชการ นะครับให้ออกราชการไว้ก่อนพักราชการไว้ก่อนเพื่อ รอผลการ รอผลการดำเนินคดีอาญา เอกสิทธิ์อำนาจทั้งหลายอยู่ที่ผู้สั่ง นะ พนักงานคณะกรรมการสอบสวนนั้นเป็นผู้ที่ ให้ความเห็นประกอบการใช้ดุลพินิจเท่านั้น ต้องฟัง นะครับ นะ ต้องรอความเห็น นะครับความเห็นนั้นก็เป็นแค่หนึ่งแค่ความเห็นประกอบ นะแต่ว่าเอกสิทธิ์การออกอำนาจนั้นอยู่ที่ทางด้านของผู้ออกคำสั่งทาง ผู้มีผู้สั่งแต่งตั้ง นะฮะ คุณมุมสมัยราชบุรีสองหมวดเชียนบอกเยี่ยมมากเลยครับท่าน ผู้เชียน <laughs> ท่านเชียน เยี่ยมเรื่องอะไรครับ <laughs> เยี่ยมเรื่องอะไรครับ